ของผมนี่
ครับ วันนี้
ไม่มีเลย
คนบ้านๆมาที่หนังบ้านอะไรนะทีโลจีตรงนี้
ไม่รู้เหมือนกันเลยครับผมไม่รู้จัก
บ้านร่มไทรบ้านร่มไทร หนองสองห้องเมืองบุรีรัมย์ครับ มามหกรรมหนัง6จอ งานเทศมหาชาติครับ บังเอิญวันนี้มาก็มาเจอ เน็ตไอดอลคนหนึ่งอ่ะถ้าผมจะคุยอย่างนี้ก็ไม่ผิดครับ
โอ้
เพราะว่าผมก็ติดตามช่องแกมานานแล้วครับ
ได้ครับ
อดุลเดชโปรเจคเตอร์ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไป
ครับ
ได้
ดูหน่วย
ฝั่ง
เลย
ฝั่งนู้นก่อน
โน้นลีทองจีไปทางโน้นเดี๋ยวผมก็มีโอกาสคุยกับ
<laughs>
เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของเครื่องฉายหนังเกือบทุกจอเนาะแทบจะทุกจอ
ใช่ครับ ในประเทศไทย ช่วงนี้ก็
แบรนด์ของ
Epson ครับ Panasonic
ครับ
ครับผม คือเราชอบหนังกลางแปลงมาแต่เด็กครับคราวนี้เราก็ อยากให้หนังอะแสงดี
ครับ
เพราะหนังทุกหน่วยเนี่ยผมการันตีเลยเสียงดีกันทุกคน ครับแต่ติดปัญหาเรื่องแสง
ก็ ผมเคย ดูคลิปท่านที่เอาไปฉายที่บ้านลองที่บ้านเลยนะ
ครับ ครับ นั้นเราเอา
เห็นตลอดครับดูตลอด
อยากให้หนัง
ว่ารุ่นไหนจะใช้กับจอประมาณไหนท่านจะแนะนำได้ตลอด
ใช่ครับ
เห็นอยู่ครับ
อืม
วันนี้ก็โชคดีมากว่าได้เจอตัวเป็นๆ
<laughs> ตัวเป็นๆ
ไม่คิดไม่ฝันครับจาก
อืม
ช่องเล็กๆของผมเพิ่งจะหัดเดิน
ครับโอ้แต่หัดเดินแล้วก็ได้ตังค์แล้วนะ <laughs> พี่ก็ทำช่องนี้ได้เงินเลยอะ
<laughs> ก็ เพิ่งได้ครับเพิ่งได้
เออโอ้โฮ ของเราทำมาตั้งหลายปีแล้วมีแต่ติดลิขสิทธิ์
ผมทำ3 เดือนแล้วฟลุกผ่านกฎครับผ่านกฎ
เออ
ทีนี้ผมรอเอเซน7
อืม
เดือนครับ ผมส่งไปเขาก็บอกว่าติดโควิด
อืม
อืม
ไม่ได้ เดือนครึ่งผมก็ส่งไปใหม่อีก
อืม อืม
อืม
ทีนี้ มันครั้งหนึ่ง ก็ตกไปเดือนครึ่งเนาะ มัน4 ครั้งอ่ะ
อืม
4 ครั้งก็ตกไปเกือบ7 เดือนมั้ง
อืม
ทีนี้ผมมานั่งแกะเพราะว่าผมอยู่บ้านห่างจากคนอื่นไม่มีใครปรึกษาคุยง่ายๆนะมานั่งแกะเรียนรู้จาก
ครับๆอืมว่าทำยังไง
YouTube ก็ ได้ ทีนี้ไม่ต้องส่งอะไรมาเลย เขาจะ ผ่านเขาจะส่งนั้นมาให้โดยอัตโนมัติเลยนะ
ดีอะเปิ้ล
เข้าในระบบเลย
แล้วเขาให้เท่าไหร่ให้ยังไงคะ
อันนี้ผม
แล้วแต่ยอดวิวใช่ไหม
ยอดแล้วแต่ยอดวิวครับ
นี่ก็ยอดวิวเยอะอยู่นะ
ของเราติดลิขสิทธิ์เยอะเพราะ
อ๋อ
อ๋อ
เราเวลาเราไปส่งเครื่องลูกค้าเรารีวิวเงี้ยมันจะติดภาพลิขสิทธิ์เสียงลิขสิทธิ์หนังลิขสิทธิ์
อืม เป็นหนังเป็นเพลงบ้างอะไรอย่างงี้
ครับถ้างั้นเราก็ไล่ลบออก ไล่ลบ
โอ้
โอ้เยอะมาก
มันเป็นคลิปรีวิวมันเป็นคลิปรีวิวเครื่องฉายด้วยไงมันเลยลบไม่ได้
ครับ
อืม
ประมาณเนี้ยแต่ถ้าเราจะรีวิวเครื่องฉายแบบ มันก็ต้องใส่ sound อะ
ครับ
เนาะมันก็เลย
เดี๋ยวนี้ถ้าติดลิขสิทธิ์เวลาเราลงปุ๊บเขาจะเตือนมาเราก็ตัดออกเลยผมจะลบแก้ตรงนั้นเลย
อืม
ครับ
นี่เป็นปื้ดเลย
บางคลิปเขาก็ ขอแบ่งรายได้แต่ว่าเราเหนื่อยเราทำแล้วเราไม่อยากไปเสียดายมัน
อืม อืมๆ
ลบแค่ทิ้งไปเลย
เออ
ครับ
ขอแบ่งรายได้หมายถึงยังไงอะแบ่งให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์ไป
คือ เจ้าของก็ไปเลย
อ๋อ
แต่เราก็เท่ากับทำให้เขาอะ
อื
โปรโมท
ครับ
อืม
วันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ฟังคุยสาระประมาณนี้ครับ
ครับ
แต่ข้างนอกผมจะคุยเยอะกว่านี้อีกแต่
<laughs>
ให้ฟังเยอะไม่ได้ครับ
ครับใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวมันจะหมดรสชาติก่อน
อืมใช่
<laughs> ครับประมาณนี้ ตอนนี้พวกผมก็รอการเทสเสียงครับแล้วก็เทสแสงสีเสียงคืนนี้
วันนี้ดำรงฉายได้เลเซอร์นะวันนี้
ครับ วันนี้ดำรงเลเซอร์ของเอฟสันนี่แหละ
ของพานาครับตัวนี้ของพานา
พานา
ใช่ครับส่วนจอ ของมาตังใช้ Epson ตัว 4K เลยตัวใหม่ล่าสุดเลย
กี่ลูเมน
9,000
9,000
9,000 แต่เป็น 4K
โอ้
ครับไม่ต้องห่วงชัดทะลุรูขุมขนเลยแหละ
ดูหลังจอยังได้เลย
ใช่ครับ นี่เขาก็ พานา Full HD เหมือนกัน ครับแสงดีแน่นอน
ตัวนี้กี่ลูเมนตัวนี้
6,000
6,000
ใช่ครับแต่เป็นเลเซอร์ไม่ต้องห่วงเรื่องแสงสีครับสดแน่ๆตัวนี้ตัวพานาตัวนี้จาก
6,000นี่ตกกี่แสน120,000
170,000 มันปรับลดลงมาเหลือ 145,000
ครับ
ครับ เล่นของดีมันก็ซื้อครั้งเดียวแล้วมันจบเหมือน power อ่ะอย่างเราเล่นประดิษฐ์อ่ะ
ครับ
เล่นแอมบริษัทมันก็จบ
โอ้ตัวนี้ขึ้นชื่ออยู่
ใช่ครับ
ขึ้นชื่ออยู่
ก็เหมือนโปรเจคเตอร์แหละครับเหมือนกัน เหมือนอย่างฝั่งนู้นผมมาเสนอเล่นของใหม่ไปเลย มันจบเพราะว่าเวลาเราไปฉายในเจ้าภาพเขาก็ชมเนาะเขาก็คาดหวังว่าหนังที่มาฉายอ่ะ
ครับ
แสงมันต้องดี ครับ
แล้วมันอยู่ที่ผ้าจอด้วย
ใช่ครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง
ทางนี้ก็ผ้าจออะไรก็มีหมด
องค์ประกอบ มีหมดครับ
เพราะว่าผมเข้าไปดูตลอดแหละ
ครับ
มีช่วงนี้แหละที่ไม่ค่อยได้เข้าไปดูเพราะว่าตัวเองก็เดินสายตลอด
เรา ครับ ครบจบในที่เดียว
<laughs>
กับร้านอดุลเดช
ครับประมาณนี้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ